เคนมผงยาเสพติดสูตรผสมออกฤทธิ์ถึงตาย สวัสดีครับ ผมครูศิลาจากช่องสร้างภูมิคุ้มกันและทักษะชีวิตโดยดร.ศิลา คลิปนี้นะครับนักเรียนครูศิลาจะมาพูดถึงยาเสพติด สูตรผสมนะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะช่วงประมาณ เมษา นะครับออกเป็นข่าวดังมาก นะก็คือเจ้าเคนมผงนี่แหละ เจ้าเคนมผงเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันมียาเสพติดอะไรบ้างที่ผสมอยู่เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ เคนมผงเนี่ยนักเรียนนะครับมันเป็นยาเสพติดที่ออกฤทธิ์รุนแรงมากนะครับนักเรียนนะครับส่วนผสมของมันเนี่ยก็มีหนึ่งเคตามีน นะครับเจ้าเคตามีนเนี่ย นะมันจะออกฤทธิ์หลอนประสาท นะครับสองก็คือเฮโรอีน นะครับเฮโรอีนเนี่ยจะออกฤทธิ์กดประสาท สามก็คือไอซ์นะครับ เจ้าไอซ์เนี่ยจะออกฤทธิ์นะครับการออกฤทธิ์ของมันเนี่ยจะกระตุ้นประสาท นะครับแล้วก็สุดท้ายนะมันจะเป็นยานอนหลับ นะที่มีชื่อเรียกกันโดยทั่วไปว่าโลเซ่นะครับหรือชื่อเต็มๆของมันก็คือโคนาลิแพมนะครับโคนาลิแพมนะ เอ่อ คืออย่างนี้ครับนักเรียน นะครับเอ่อเจ้าเคนมผงเนี่ย นะเขาจะเอายาเสพติดที่ครูเอ่ยไปเนี่ย อันนี้คือสูตรหนึ่งนะ อันนี้คือสูตรที่ที่ที่มันเอ่อที่เขาเขาเอามาผสมกันทั่วไป แต่บางเจ้าเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ใช้แบบนี้ก็ได้แต่โดยหลักๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสี่ตัวนี้เคตามีน เฮโรอีนไอซ์นะครับแล้วก็โลเซ่สี่อย่างนี้นะครับอันนี้อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แต่บางเจ้าก็อาจจะมีตัวอื่นเข้ามาอีกก็แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้ หลักๆคือสี่ตัวนี้นะครับเขาจะเอายาเสพติดพวกนี้ ทั้งทั้งสี่อย่างเนี่ยนะครับมาบด นะครับบดให้ละเอียดเลย นะให้ละเอียด มันก็ละเอียดคล้ายๆนมนี่แหละ นะครับคล้ายๆนมเนี่ยเขาถึงได้เรียกเคนมผง นะครับเพราะสีมันมันคล้ายๆนมใช่ไหมครับแล้วมันก็เป็นผง ทีนี้วิธีการก็ทำยังไงครับวิธีการก็คือวิธีการเสพนะก็เขาเอามาสูดดม นะครับเขาเอามาสูดดมนะครับความร้ายแรงของมันเนี่ย นะก็อย่างที่บอกแหละก็พอจะคาดเดาได้นะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็เสียชีวิตไปหลายคน นะครับนะ สำคัญสุดเลยเนี่ยก็คือเจ้าเฮโรอีน ถูกไหมครับเฮโรอีนเนี่ยออกฤทธิ์รุนแรงมาก นะมันมันไปกดประสาทนี่แหละนะครับแล้วก็เป็นยาเสพติดเนี่ยอันดับต้นๆอันดับต้นเลยนะของยาเสพติดชนิดอื่นเลยนะครับ นะครับที่มีความรุนแรง มากจนถึงขนาดเสพทำให้เสียชีวิตได้แล้วก็เอาเคตามีนเข้าไปผสมอีกเอาไอซ์เข้าไปผสมอีกรวมทั้งโลเซ่เนี่ย ยานอนหลับเนี่ย นะครับแล้วร่างกายนะครับของเรามันจะรับได้ ไหวไหม นะ ยิ่งนะครับเเสพในลักษณะของเขาเรียกว่า overdose ก็คือเสพในปริมาณที่มากๆเนี่ย โอกาสที่จะช็อก นะครับ ทำให้หัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตมีความเป็นไปได้สูง นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการออกฤทธิ์ของผู้ที่เสพเคนมผงนะครับเมื่อเสพเคนมผงไปแล้วเนี่ยการออกฤทธิ์เนี่ยนะครับมันก็คือจะทำให้เกิดอาการมึนเมา เพลิดเพลินนะครับมีความสุขซะเหลือเกินนะ เหมือนเหมือนภาพในฝันน่ะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยล่องลอยอยู่บนอากาศนะครับหลุดออกไปจากร่างกายอะไรประมาณนี้เลยนะ นะครับนี่นี่คือการเสพของมันหลังจากเสพแล้วมันมันเป็นถึงขนาดมัน มันให้เราได้ถึงขนาดนี้นะแต่อย่าลืมนะ มีสิทธิ์ตายได้นะนะครับถ้าเสพร่างกายเรารับไม่ไหวเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่ทำให้เรา เสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับซึ่งฤทธิ์ของเคนมผงเนี่ยเดี๋ยวว่ากันในระยะสั้นก่อนพอเสพไปปุ๊บมันจะเกิดความหวาดระแวงนะครับจิตหลอน นะจำอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะครับร่างกายเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวไม่ได้เหมือนคนเป็นอัมพาตชั่วขณะเลย นะแต่ถ้าหากเสพติดต่อกันเป็นเวลานานนี่แหละครับ เกิดปัญหาทางสมองแล้ว นะเกี่ยวกับความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องสมาธิ นะครับปัญหา เกี่ยวกับการรับรู้เนี่ยปัญหาทางจิตเนี่ย นะครับตามมาและสุดท้าย มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนวิกลจริตได้ นะครับ นี่คือผลร้ายของมัน นะครับแต่หากเสพในปริมาณที่มากเกินไปหรือนะครับที่เขาเรียกกันว่า overdose เนี่ยอย่างที่ครูบอกเนี่ยเพียงครั้งเดียวนะครับเพียงครั้งเดียวเนี่ย ทำให้หัวใจหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิตลงได้ นะครับเหมือนข่าวที่ออกมาเมื่อต้นปี นะครับแล้วถ้าเกิดว่า นำเจ้าเคนมผง นะครับนำมาเสพแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วยล่ะนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเสียชีวิต แม้เพียงครั้งแรกก็เป็นไปได้เช่นกัน นะสรุปแล้วนะครับนักเรียนนะครูศิลาก็ขอย้ำเลยนะครับว่า นักเรียนอย่าไปลิ้มลองนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปคิดทดลองเสพเด็ดขาดเลยนะครับเคนมผงเนี่ย นะ รวมทั้งยาเสพติดชนิดอื่นๆก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวนะครับเพราะว่า ของพวกนี้นะครับเมื่อเราไปลองนะครับไปเสพอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับมันจะเกิดผลกระทบต่อร่างกายของเรา นะพ่อแม่ผู้ปกครองรู้นะท่านก็จะเสียใจ นะครับท่านทำงานหาเงินส่งเราส่งเราเรียนนะ นะครับก็ นะครับเราควรที่ต้องตั้งใจเรียนดีกว่านะครับอย่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยและครูศิลาก็หวังนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนเนี่ย จะตัดสินใจอย่างชาญฉลาดที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเหล้าบุหรี่ นะครับ เพราะว่านะครับ ครูศิลาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับรักตัวเองรักอนาคต นะครับแล้วก็รักพ่อแม่รักผู้ปกครองรักครอบครัวถูกไหมครับฉะนั้น ครูจึงเชื่อมั่นว่าพวกเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ ทำได้เพราะ ผมเชื่อมั่นในพลังบวกคุณ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดถูกใจเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆ นะครับที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเรา นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆได้ร่วมรับชมรับฟังกันและมาร่วม เป็นพลังสร้างภูมิคุ้มกันและสร้างทักษะชีวิตที่ถูกต้องและเหมาะสมกับครูขอบคุณครับ